เป็นเนื้องอกในมดลูกเพราะมีเลือดเกาะตัวเป็นลิ่มเลือดไม่จริงนะครับ หมอยงเห็นข่าวในโซเชียลครับมีข้อความข้อความหนึ่งบอกว่าเนื้องอกในมดลูกเป็นกันเยอะมากเพราะพิษเย็นแทรกเข้าท้องเลือดเกาะตัวเป็นลิ่มเลือดเป็นก้อน ปวดประจำเดือนมากถ้าฟอกเลือดที่มดลูกแล้วขนาดก้อนจะลดลงได้อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่ามดลูกของคุณผู้หญิงเนี่ยปกติมีอันเดียวอยู่ตรงกลางนะครับแล้วมีรังไข่เล็กๆอยู่สองข้างนะครับ มดลูกจะมีเนื้องอกเท่านั้นไม่มีซิสนะครับ การที่มีเนื้องอกในมดลูกส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากตัวเนื้อมดลูกมันพัฒนาเป็นก้อนขึ้นมาเองโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มีฤทธิ์เย็น หรือมีเลือดไปเกาะตัวเป็นลิ่มเลือดไม่เกี่ยวกันนะครับ เนื้องอกในโพรงมดลูกถ้าเราเอาส่วนที่เป็นเนื้องอกผ่าตัดตัดออกไปแล้วไปส่องกล้องตรวจทางพยาธิวิทยาแล้วจะพบว่ามันเป็นส่วนของเนื้อเยื่อของเนื้อมดลูกที่ก่อตัวฟอร์มเป็นก้อนก่อตัวเป็นก้อนขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดหรือว่าลิ่มเลือดเลยนะครับ แต่ตัวเนื้องอกของมดลูกก็จะมีเลือดไปเลี้ยงได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับตัวมดลูกเองซึ่งก็ต้องมีเลือดไปเลี้ยงเหมือนกันแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลิ่มเลือดนะครับ สรุปก็คือเนื้องอกในมดลูกเกิดขึ้นจากตัวเนื้องอกซึ่งเกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อของตัวมดลูกขึ้นมาเองนะครับอาจจะเกิดจากอิทธิพลจากฮอร์โมนของคุณผู้หญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนในการที่จะไปกระตุ้นให้เนื้อเยื่อของตัวมดลูกมันเจริญเติบโตขึ้นมาเองได้ ซึ่งวิธีพิสูจน์ว่าเนื้องอกมีหรือไม่มีก็คือการที่คุณผู้หญิงถ้ามีอาการปวดท้องมีเลือดออกประจำเดือนออกผิดปกติจะต้องไปตรวจภายในไปพบคุณหมอสูเพื่อจะอัลตราซาวด์ดูนะครับว่ามีเนื้องอกจริงๆที่ตัวมดลูกหรือไม่ หรือมีซิสที่รังไข่สองข้างหรือเปล่าที่มาเบียดบังทำให้เกิดเนื้องอกในมดลูกได้หรือไม่นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพศหญิงก็ทิ้งคำถามไว้นะครับแล้วหมอยงจะมาตอบให้นะครับด้วยความห่วงใยคุณผู้หญิงทุกคนนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเพศของคุณผู้ชายด้วยถามด้วยได้นะครับ จากใจหมอยงครับ